ผู้หญิง สิบ คนถูกข่มขืนอย่างโหดเหี้ยมตลอดระยะเวลา แปด ปี แต่ตำรวจไม่สามารถจับคนที่กระทำผิดได้ จนกระทั่งเขาสมัครใจเล่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างภายในคุก นี่คือคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่สะเทือนขวัญที่สุดของเกาหลีใต้ครับ และกลายเป็นหนังในตำนาน Memory of Murder เมืองที่เงียบงันกับความตายที่เงียบกริบครับ ปี หนึ่งเก้าแปดหก เมืองฮวาซอง จังหวัดคองกี ประเทศเกาหลีใต้ หญิงวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี กำลังเดินทางกลับบ้านในช่วงค่ำก่อนที่จะหายตัวไปในความมืดครับ แล้ววันรุ่งขึ้น มีคนพบศพของเธอ กางเกงถูกถอด มีร่องรอยการข่มขืนแบบชัดเจน ไม่ถึงเดือนต่อมาครับ หญิงสาวอีกคนอยู่ในสภาพเดียวกัน แทบไม่มีอะไรต่างกันเลย แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรอยู่ในหมู่บ้านครับ ในช่วงระหว่างปี หนึ่งเก้าแปดหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ มีผู้หญิงร่วม สิบ คน อายุประมาณ สิบสี่ ปีถึง เจ็ดสิบเอ็ด ปีครับ ถูกฆ่าในลักษณะเดียวกันครับ คนร้ายใช้ผ้ามัดมือไว้และรัดคอ ถูกข่มขืนก่อนตายครับ เสื้อผ้าถูกจัดวางไว้อย่างจงใจ เหตุเกิดกลางไร่นา หรือข้างทางที่เปลี่ยวมากๆครับ ตำรวจเรียกคดีนี้ว่าฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของเกาหลีครับ คดีนี้ใช้เงินตามตัวคนร้ายไปมากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับ ตำรวจแทบจะทุกนายถูกสั่งให้ลงพื้นที่ พร้อมไปจับคนร้ายคนนี้ให้เจอให้ได้ครับ และแถมตำรวจยังเรียกผู้ต้องสงสัยนะครับ มาตรวจสอบกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คน แต่กลับไม่เจอเลยครับว่าใครเป็นผู้ร้าย ต่อมาครับในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า หญิงสาววัย สิบสาม ปี คิมมีจุงครับ ถูกพบเป็นศพในสภาพเดียวกัน และเจ้าหน้าที่ก็จับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่ายุนซองโยครับ และตำรวจได้ตั้งข้อสงสัยกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ายุนซองโยครับ เขาเป็นชายที่พิการทางสายตา ถูกกดดันให้รับสารภาพ และถูกจำคุกตลอดชีวิต ทั้งทั้งที่คุณยุนซองโยนั้นบอกมาโดยตลอดและยืนยันย้ำๆเสมอว่า ผมไม่ใช่คนทำ และฆาตกรยังคงลอยนวลอยู่ที่ด้านนอกครับ ในปี สองพันสิบเก้า ตำรวจได้นำ ดี เอ็น เอ เก่าๆ มาตรวจสอบใหม่อีกครั้ง เพราะว่าณปัจจุบันนั้นได้มีเทคโนโลยีที่มันสามารถตรวจจับได้แล้วครับ ซึ่งในอดีตยังไม่มี เอาง่ายๆครับว่าจะต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวครับ กว่าเทคโนโลยีนี้จะสามารถใช้งานได้ และผลก็คือไปตรงกับผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในเรือนจำครับ ชื่อว่า Lee Choon-jae เขาถูกขังในคดีฆ่าพี่สะใภ้เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นั่นเอง เมื่อ Lee Choon-jae ถูกสอบปากคำครับ เขาดันหัวเราะแล้วบอกว่า สิบสี่ คดีนั้นน่ะ ผมนี่แหละที่เป็นคนทำ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม แต่ผมรู้แค่ว่าผมชอบเวลาเห็นคนตายครับ ถึงแม้ว่า Lee Choon-jae จะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างว่าเขาเป็นคนทำ แต่ปัญหาคือเกาหลีใต้มีกฎหมายว่าอายุความจะอยู่ภายใน สิบห้า ปีเท่านั้น ซึ่งคดีนี้จะต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปีนะครับ เพราะว่าจะต้องรอเทคโนโลยีด้าน ดี เอ็น เอ เลยสามารถตรวจจับได้ ดังนั้นหมายความว่า เก้า คดีแรกที่เคยเกิดขึ้นไปแล้ว ไม่สามารถที่จะเอาโทษได้เลยครับ ศาลก็พิพากษาว่าโดนจำคุกตลอดชีวิตอยู่แล้วจากคดีฆ่าพี่สะใภ้นี่เป็นเพียงแค่คดีเดียวเท่านั้นที่เขาโดนนะครับ แล้วผู้ชายตาบอดล่ะ ใช่แล้วครับ เขาได้พ้นผิดในปี สองพันยี่สิบ ครับ ก็คือในปีต่อมานั่นแหละ รัฐจะต้องชดเชยนะครับ เพราะว่าอยู่ดีๆเอาคนบริสุทธิ์ไปจำคุกเฉยเลยครับ และคุณยุนบอกเพียงแค่ว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ผมสารภาพไปตั้งนานแล้ว ผมแค่อยากได้อิสรภาพของผมคืนแค่นั้นเอง และตำรวจก็ได้ออกมายอมรับผิดต่อหน้าสื่อด้วยนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างตำรวจเองนี่แหละ ที่เป็นคนกดดันให้ผู้ชายตาบอดหรือคุณยุนเนี่ย สารภาพผิดซะ กดดันและให้รับผิดแทนนะครับ แพะรับบาป เพราะว่ามันเป็นระยะเวลาที่นานมากๆแล้ว แต่จับคนร้ายไม่ได้ หากทำไม่ได้อีกอาจจะโดนเด้งหรืออะไรบางอย่างครับ อันนี้คือของด้านตำรวจเองนะ และคำพูดสุดท้ายของคุณ Lee Choon-jae ในคำสอบสวนคือ ผมก็แค่อยากจะลองฆ่าดูก็แค่นั้นเอง คดีนี้กลายเป็นต้นแบบของหนังเรื่อง Memory of Murder ครับ ผู้กำกับบงจุนโฮ ถ่ายทอดความล้มเหลวของตำรวจ และความหลอนจากคดีฆาตกรที่ไม่มีตัวตนได้อย่างลึกซึ้งครับ ถึงแม้ว่า Lee Choon-jae จะยังอยู่ในเรือนจำ แต่มันก็เป็นการย้ำเตือนภายในจิตใจนะครับว่า เงามืดที่เคยหลอกหลอนคนเกาหลี โดยไม่รู้ว่าอาจจะมีแบบคน Lee Choon-jae อีกกี่คนก็ได้ครับ แต่ที่มันพีคมากกว่านั้นคือความล้มเหลวของตำรวจที่ไปกดดันให้คนบริสุทธิ์เป็นแพะรับบาปแทนครับ นี่คือเรื่องจริงของประเทศเกาหลีใต้ครับ